นี่คือวิธีทำข้าวปาห้องกอกไข่ตกที่นคนกินเดี๋ยวนี้เขาไม่ยอกนใส่ไปล้างให้สะอาดต้มเชียรช่มตวก็แไตตมนเปลือกแล้็เปลือกตาตัดเลือกตแยก้เตัาเปลือกตัยเือตัเปลือกตันนาตัดเปลือยตันนเปลือกตันาตัเปือันเปลกตันาเปลนาตัดเปลันาตดปลือกันาตัดเปลอกันาันนาเาตดอนอกัเลนน ก้อนไข่กี่ไกอะไรบ้างก็่ไก่ห้ากิโลน้ำกระช่องมีห้ากิโลแล้วก็แป้งข้ามกนเขางมาจกองเนยจังได้้อย่างเนาะี่ยางนะทนทนไก่ห้ากิลน้ำผึ้งห้ากิโลโอ้น้ำม้ากิโลแป้งขมาก็ยา้วกีโอน้ำอ่ะทำามคนลก

ไปวกัเลยเนาะไปไหนเนี่ยไปนนเนี่ยไนั่เี่ยไปน่นเนี่ยไนั่นเนีไปั่นนี่ยไนันเน่ยปนัู่เนี่ไปันเนี่ยันเน่ยไปนั่เไปั่นเนี่ยไปนัจนแนี่ยไปันเนี่ันนีนนเ่ันนีันนีนีน่เตนีเันนียเปน่เไ้เัน่ไ ไไป้าสีแล้วได้ก่อนน่าพึ่งเดินสีได้ก่นได้อยเดนเลยออกมาต้องคนตุ้มก่อนเองกนะับจ้าเนจากนแม่ไปเจ้าเพียงแไ้เจ้าไ้เ้อ้แล้ไอ้เ้อ้แล้วไ้้ไ้้ไ้จ

ไม่ส่กองพอใช่แล้วแล้วกวนไปตังเดียวกันด้ยนะคนเป็นเดียวกันเีวใช่แล้วคะคนเป็นท่าเดียวกันยืน้ามครับอยากให้ลูกชายคนขวาอยากให้ลูกสาคนซ้ายอยากได้เหป็นเนือเดียวกันเยาคู่เย้าคู่เยาคู่มาใส่เลยู้ย็นเยคู่ในตู้เย็น ผมิาซอนเนาะเจ้าห้นเขาจะใส่ขวดนะแต่นี่เขาใส่น้อยน่เพราะมันข้นนีดมันจะใส่ขวดเดี๋ยวเดี๋ยวอไรายละเอี้ยให้พอทบเพราะอะไรถึงต้องห้ามมันจะขึ้นตัวมันจะขึ้นตัวแล้วก็มันจะไม่เข้าแบบอย่างบอกมันจะแยกตัวจะได้ไม่สละ กไใส้ากนัถ้าเขาคนไปใส่เขาก็ต้องใส่ตลอดถ้าคนขวากะต้องขวาตลอดคนทคนเดียวกันที่เงียก็มีคนไปทางไหนก็ได้นะโอ้อกเฟื่อเขาเจ็ดแล้วนะน่น นี่เกษตรนะจ้ะทีเก็ตรนะที่วความเดือนหนึ่งเดือนนึงเดือนกินไ้กเดือนหนึ่งกับกอีองหลังหลังจากโกนเสร็จแล้วเก็บไว้กเดือนต้องคนทุกวันทุกวันวันละสองข้งเช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเดือนเป็นเวลาหนึ่งเดือนและนำมันกองแยกสกัดเลยมีลัการคนน้ำไหมครับ ห้านาทเนี่ยสิบหนทีห้านาทีนะเขียนไนเยนไนเช้าสี่ช่วโงทงานเงแค่นาทีถ้ามันน้อยอ่ะใหญ่ยิ่งได้ิ่งใหญ่กว่าล่าสุดสิบห้สิกิ้อกทุกเวามงทุกวันก่างันสองไปโน่นไปโน่นวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว 你还没改呢，改了来过